วี่แล้วนะวี่
ฮัลโหล
いらっしゃいませ。
จับเราเนี่ยเรากัดนิ้วขาดเลยนะจะบอกให้ เราไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าเฟย อุ้ยน่ารักชะมดเลย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะย้ายจากโอซาก้าไปที่โตเกียวนะคะ ด้วยรถไฟ ของ ด้วยรถไฟนะคะ ก็คือชินคันเซ็นนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราก็ต้องมาซื้ออาหารกันก่อนนะคะ อาหงก็คือ ญาติของอาหารนะคะ เพื่อ เรากำลังจะซื้อข้าวกล่องนะ ซึ่งข้าวกล่องที่ปางซื้อมาเนี่ยมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กมากเลยถึง2อันด้วยกันนะคะ ก็ต้องพอรู้แล้วป้าว่าฉันเป็นคนยังไงกินข้าวทีละ2กล่องอะ
ก็กินจุเกินไปหรือเปล่า
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เป็นเวลา เกือบที่จะ8โมงแล้ว7โมงครึ่งรถไฟเราจะออกประมาณ8โมงนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟพร้อมๆกันแล้วกันนะทุกคน Let's go.
อันนี้ก็จะเป็นข้าวกล่องหน้าตารูปร่างเหมือนรถไฟนะคะทุกคนเฮ้ยมันดีนะแกมันน่ารักมากเลยอะ
座席の周り、棚の上など。
เอาละค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนชินคันเซ็นเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก็ อัตคัดนิดนึงนะ
กำลังจะไปโตเกียวนะคะ
ใช่ แล้วก็กระเป๋าเดินทางก็คือจัดหนักจัดเต็มจัดแน่นอยู่ในขาเราเลยแหละ
ใช่
อาจจะผิดแผนไปหน่อย
ดูสภาพกระเป๋าเดินทาง
อะไร
แล้วดูสภาพเรา ตอนนี้เรามีที่กินอยู่แค่ที่เดียวก็คือตรงหน้าต่าง
ใช่ นี่นะคะในรถไฟเนี่ยมันก็ของขึ้นชื่ออะเนาะ โอเค เขาก็บอกว่ากระเป๋านะอย่าออกไปนะจ๊ะมันอันตรายเนอะเดี๋ยวมันไล่ออกไปชนคนอื่นเขาอันนี้แปลมั่วเนาะ
แปลว่าน้องแต่ก็ได้อยู่ อันนี้น่าจะเป็นของรถไฟ JR นะ
น่ารักมาก
คุเดทามะเป็นคนขับอ่ะ
เออน่ารักมากแล้วก็มีผู้โดยสารเป็นเราผู้โดย
อะไร
นี่
นี่คุเดทามะเป็นคนขับด้วย
ใช่แล้ว อ่ะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งด้วยนะ
อะไรครับ
ฉันซื้อมาสองอันนะจ๊ะ
ต้องเป็นเบนโตะแบบสวย
ใช่เป็นเบนโตะสวยๆอืม
ๆไหนดู อุ้ย แล้วมันหนักมาก ข้างหน้ามันเป็นปลาหมึกเธอ
ใช่เพราะว่าโอซาก้าเนี่ยเขาเด่นเรื่องปลาหมึกใช่ไหม
อ่า
พอเขาเด่นเรื่องปลาหมึกเนี่ยเราก็เลยซื้อไหปลาหมึกมาปลาหมึกชอบลงไห
ไม่ใช่เปิดออกมาแล้วเป็นแบบปลาหมึกดองปะเนี่ย
เออว่ะฉันกลัวอยู่แต่ไม่หรอก
อารมณ์หมึกดองอารมณ์หมึกปลาร้าแล้วแบบเหม็นทั่วรถไฟไม่เอานะ
ไม่หรอกไม่หรอกมันคงไม่เลวร้ายขนาดนั้น
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกินจากอันง่ายๆก่อนดีกว่า
คุเดทามะก่อน
นี่ครับตะแดนปู
ปูนปูน
มาแกะเลยดีกว่า
นี่มา แบบแกะไม่เห็นหน้านะเพราะว่าพื้นที่เราจำกัดนะคะ
อันนี้ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะประมาณแบบพันนิดๆป่ะ
อันนี้ 1,450 เยน
เออ
เราเริ่มขึ้นภูเขาแล้วเพราะเริ่มหิว
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากินเสร็จอะเราก็สามารถเก็บรถไฟกลับไปได้ป่ะมันเป็นของเล่นไหม
ใช่ฉันจะเก็บรถไฟกลับไป อุ้ยเอาละทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสอง สาม
เฮ้ย
น่ารักมาก
เฮ้ยโคตรน่ารักอะ
ช้อนโคตรน่ารัก
ดูของข้างในไหมอะ
นี่เขาจะให้เป็นทิชชู่นะคะแล้วก็
อุ้ย
อุ๊ยอะไรอ่ะ
แกมันเป็นข้าวผัดฉันว่าเซตเนี้ยเป็นเซตเด็ก
ใช่เป็นของเด็ก ข้าวผัดเด็กนะคะแล้วก็มีเป็นคาราเกะกุ้งทอดน้อยแล้วก็ไส้กรอกบวกกับอันนี้เป็นกับน้อยๆนะคะทุกคนคือน่ารักมาก
แล้วคือไส้กรอกเขาให้ครึ่งเดียวเองอะ
ทำไมเขาให้น้อยจังอะ
เออมันเป็นเซตเด็กไง
จะอิ่มไหมเนี่ย อันนี้คืออะไรอะแป๊บนึงนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เขาให้เป็นสติกเกอร์มาด้วยค่ะทุกคน
ให้การ์ด เหมือนประมาณว่าแบบ
เอาไว้ติดรถไฟปะ
เด็กอะบางทีก็ไม่ค่อยอยากกินข้าวใช่ปะ
ก็จริง
แต่พอมันทำเป็นเบนโตะแบบเนี้ยมันรู้สึกว่าแบบเอออยากกินได้ของเล่นด้วยแถมมีขนมห่วานด้วยอะเนี่ย
อืม ใช อันนี้เอาไปเล่นต่อได้จริงๆนะทุกคนมันน่ารักมาก
อ่ะงั้นเดี๋ยวลองชิมกันดูนะครับ
ครับ
หอมปะ
หอมน่าอร่อยเป็นกะหรี่
ไหนดูสิ
เป็นแกงกะหรี่อะทุกคนเป็นข้าวผัดแกงกะหรี่
เออ เออดีอ่ะ
น่ารักมาก เขาให้ช้อนมาเพราะมันเป็นสำหรับเด็กอะเนาะ
เออ
มันก็จะแบบเน้นสะดวกสบาย
ประเด็นคือแกก็กลายเป็นเด็กโข่งไปแล้วตอนเนี้ย งอม
อืมเย็นจับเลย
ก็เขาแช่เย็นมา
อันนี้นะคะจะเป็นลูกชิ้นกุ้งนะเยาวราชแท้
เนื้อหรือเปล่า เขาเป็นเนื้อหรือเปล่า
มันคือมีบอง
จริงเหรอ เออแต่มันไซส์ลูกชิ้นกุ้งมากเลยนะ
ใช้ลูกชิ้นกุ้งมีบอง
โอ้เอา
นี่
เฮ้ย สวดก่อน
นะโมตัสสะ ทุกคน ปลาหมึกเป็นตัวเลยอ่ะ โอ้โห
เขาบอกไม่พอใช่ไหมล่ะชินคันเซ็นมันทำให้แกไม่จุใจงั้นจัดปลาหมึกไปเลย
คือมันไม่ได้มีแค่ปลาหมึกเว้ยมันมีปลาหมึกใช่ป่ะแล้วก็มีตัวปลา มีเห็ดมีผักมีทุกอย่าง
ไอ้แล้วไอ้ข้างล่างมันคืออะไรอะข้าวหรือว่าเป็นอะไรอะ
ข้าวเป็นข้าวทุกคนเป็นข้าวที่เขาปรุงมาแล้วด้วย เขากลัวไม่รู้หรอว่าอยู่โอซาก้า
โคตรปลาหมึก เงียบ เงียบ
ไม่ได้เหนียวขนาดนั้น
เออจริงๆปลาหมึกมันต้องเหนียวนะเพราะมันชิ้นใหญ่มากเลยอะ
ไม่เหนียว
เดี๋ยว
เข้าไปเลย
เออ
แบบว่า
อร่อย
กรุบกรุบ มีเห็ดด้วยนะทุกคน เห็ด
อือหือแต่รสชาติมันอะอร่อยมากเลยนะคือมันเป็นเหมือนแบบปลาหมึกผัดซอส แล้วก็เย็นๆหน่อยแต่ด้วยความที่มันเย็นอะคือเขาแช่มา
ด้วยความที่มันเป็นไหอ่ะมันซ่อนอะไรไว้เยอะมากเว้ยไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้
เฮ้ย
ไข่หวาน ปลาแห้งไม่ใช่แห้งอ่ะมันคือปลาแกะ
อืม
แล้วก็มีข้าวแล้วเราไม่รู้นะว่าข้างในอ่ะมันมีอะไรแต่เดาว่าไอ้ปลาตัวเนี้ย
มีนิ้วคนขายไหมล่ะ
อาจจะมีอันนี้น่าจะเป็นปลาไหลทุกคน
เยอะอะ
ปลาไหล
มันเหมือนเป็นข้าวรวมปะ ข้าวรวมปลาข้าวรวมซีฟู้ดอะไรเงี้ย
ใช่ ตัวข้าวนะทุกคนมันมีความเค็มๆหวานๆเหมือนใส่ซอสแบบ
อืม
ซอสเทริยากิอะ
ใช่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 
แล้วเขาไปผัดแล้วอร่อยมาก ปริมาตรของข้าวนี่ก็คือ
ทำให้ปลาอิ่มได้ไหม
อิ่มยันพรุ่งนี้ ทำได้แหละอันนี้อิ่มจริง
ตอนนี้อืดแล้วตอนนี้ไม่ไหว
ดีมากพี่แป้งดีเลย
อืม อืม
แล้วทุกคนสงสัยไหมคะว่า ข้าวกล่องของพี่แป้งหน้าตาเป็นยังไง
อุ๊ย spoil กันแล้วปะ งั้นอย่างนี้เดี๋ยวให้เปิดดูแล้วกันจะได้รู้ว่ามันน่ากินขนาดไหน ฉันจะเป็นเรือลำหนึ่ง
อันนี้ก็คือข้าวกล่องของพี่แป้งzbingz นะคะทุกคน แกเขาทำตัวหรูหราเกินอ่ะ เกินชาวบ้านชาวเมือง
ก็ต้องแบบว่ากินอะไรจัดเต็มหน่อยป้ามื้อเช้าอะ
ก็เต็มไป
จะกินแบบข้าวโอ่งอย่างเงี้ย
เอ้า
จะกินข้าวในชินคันเซ็นอย่างเงี้ยโอ้โห เอาจริงของขึ้นชื่อโอซาก้านะคะ ไม่ได้มีแค่ปลาหมึกทาโกยากินะคะ นี่ค่ะ
อันนี้ก็คือภาพหน้าปกนะคะทุกคน เราไปดูของจริง โอ้โหเหมือนมากเจ๊แป้ง
ได้อยู่นะ
ฉันนับแล้ว
ครบไหม
466 466 เม็ด
เกเวอร์มาก เอาละค่ะ เรากำลังจะกินกันแล้ว เริ่มจากอะไรก่อนดีคะ เริ่มจากปูก่อนละกัน ดูว่าสดหรือเปล่า จิ้มลงไปกับมันปูค่ะผม เป็นไง แกสด เนื้อนิ่มมาก แล้วมันปูของเขาอ่ะมันจะหวานนะ แต่มันจะไม่ได้แบบหวานโดดขนาดนั้น มันจะเป็นแบบหวานมิโซะ หวานออกเค็มๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแปร่มๆมาดูที่ ไข่ปลาอิกุระ
ข้าวหน้า
อุ้ยเขาให้เยอะอ่ะจริง อืม อืม
ตอนนี้เจ๊แป้งฟินมาก
ไข่ปลาคือเขาหมักมาแล้ว แล้วมันแบบเค็ม คือต้องกินข้าวเยอะนิดนึงนะ สิ่งนี้ อุ๊ยแล้วก็เครื่องเคียงเขาก็จะมีเป็นไข่หวานนะคะ กับ ไอตัว มันบด ใช่ไหม
ทรงเครื่อง
อืม คือดีนะ เนี่ยเรากินเนื้อปูกินมันปู อุ๊ยเขากับชินคันเซ็นไปด้วยคือฟินมาก
ฟินมาก
อร่อย หนึ่งสอง ปังอ้าม ไม่กินอ่ะ เอ้ย เป็นอะไรจะต้องให้เล่นอุ้ยเป็นอะไร
บรรยากาศก็เริ่มมืดลงแล้ว คืนนี้ฉันคงต้องหาที่นอนสักหน่อย ข้างนอกดูเหมือนไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยยิ่งใหญ่แน่นอน อุ้ย จริงข้างนอกเหมือนไม่มีอะไรจริงๆทุกคน แต่พอเดินเข้ามานะ ว้าว เฮ้ย นี่มันที่ไหนกันนะทุกคน โอ้ my god ช่วยด้วยค่ะ จะโดนกินแล้วอ้า ไอ้ตายน่ารักชะมุดเลย อ้า เอาล่ะค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โรงแรมไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ในโตเกียวนะ ใกล้ๆกับดิสนีย์แลนด์เลยนะคะทุกคน บอกไว้ก่อนว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นระบบหุ่นยนต์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็หุย น่ารักมากๆเลยอ่ะ ฮัลโหล ดู
いらっしゃいませ。変なホテルへようこそ。
โอ
タッチパネルにて言語を選択してください。
้
Welcome to Henn na Hotel. Please use the touch panel to select your language.
欢迎光临 Henn na Hotel，请点击触摸屏选择语言。
แล้วก็โรงแรมนี้นะคะเขาจะไม่ใช้มนุษย์นะคะ ก็จะใช้น้องๆเนี่ยแหละในการต้อนรับเรานะ แล้วก็ใครที่เป็นคนที่ชอบเหรียญเหมือนพี่ปางเนี่ยก็ต้องถูกใจอันนี้แน่ๆเลยค่ะ เขามีให้เรากดเหรียญด้วย 200 เยนเท่านั้น พี่ปางเป็นคนชอบกดเหรียญมากๆนะคะ ลายแรกก็จะเป็นลายไดโนเสาร์2ตัวที่เป็นพนักงานต้อนรับอันนี้เลย ส่วนอีกลายหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นลายหุ่นยนต์นะคะ ซึ่งเป็น หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีโรงแรมเยอะมากๆเลยนะ เป็นโรงแรมหุ่นยนต์นะคะ บวกกับเจ้าไดโนเสาร์ก็คือที่นี่จะเป็นสาขาย่อยที่มันจะเป็นไดโนเสาร์นั่นเองค่ะทุกคนอุ้ยน่ารัก แล้วก็ที่นี่นะคะจะตกแต่งด้วยธีมจูราสสิกนะ พี่ไมค์ชอบอันนี้มาก อันนี้คือน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้ ฮึบ ในยุคไดโนเสาร์พวกเราก็ยังมีอยู่ปกติเราคือทุเรียน น่ารักมาก มีทุเรียนด้วย งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องพักของเรากันดีกว่านะคะทุกคน ตอนนี้พี่บังก็เริ่มเหนื่อยนิดหน่อยละอ้าวอย่ากัดฉันนะ
จับเราเนี่ยเรากัดนิ้วขาดเลยนะจะบอกให้ เราไม่ได้ใจดีเหมือนหน้านะเฟ้ย อุ้ยน่ารักชะมดเลย
หลังจากที่เราได้ตื่นตาตื่นใจจากข้างล่างแล้วนะคะ พี่บางก็ขึ้นมาที่ชั้นที่เราพักเนาะ นั่นก็คือชั้น2นั่นเองค่ะ ห้อง215นะคะทุกคน พี่บางพักคนเดียวนะ ก็ทริปนี้เป็นทริปการนอนคนเดียวของพี่บางนั่นเองค่ะ เราจะเริ่มจากการดูนี่ก่อนเลย นี่ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่เป็นห้องส้วมนะ ที่นี่เขาแยกกันว่าจะเป็นห้องแบบปัสสาวะกับห้องอาบน้ำนะคะ พี่ว่ามันแบบโอเคมากเลยอะ ขอโทษนะคะที่หน้ามันไปนิดนึงนะ เมื่อกี้ตกใจมาก
มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลย มีการใช้งานเล็กน้อยแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ส่วนของห้องแบบที่เราปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ย ฉี่นั่นแหละ ปัสสาวะทำไม นี่ประตูก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บานเลื่อน น่ารักใช่ย่อย โอเคเลยอ่ะ พอเราเข้ามานะคะ มันก็จะมีโถงทางเดินให้เราแบบนี้นะ วืดมีกระเป๋าเก็บเงินนิดนึง ข้างหน้านี้ก็จะเป็นซอกเล็กๆนะคะ เอาไว้วางรองเท้าวางร่มได้นะ เฮ้ย นี่ตู้อะไร ตู้ซ่อนอะไรเอ่ย นี่ก็จะเป็นตู้นะคะ ที่ให้เราซ่อนตัวจากไดโนเสาร์ได้นะทุกคน ก็ถ้าไดโนเสาร์มาที่หน้าห้องปุ๊บเราก็ซ่อนในนี้ได้เลยนะคะ ถัดเข้ามาค่ะ พี่ปางก็ไม่เคยเจอห้องพักแบบนี้เหมือนกันนะทุกคน จะเป็นห้องพักที่เข้ามาปุ๊บเนี่ย เจอกับอ่างล้างหน้าเลย แปลกนะ เพราะปกติเนี่ยเราเจอห้องพักใช่ไหม อ่างล้างหน้าอะไรพวกนี้มันก็จะอยู่ในห้องน้ำ แต่อันนี้คือเขาอยู่ข้างนอก ก็ถ้ามันเปียกก็คงจะเปียกออกมาข้างนอกนะคะ พี่ปางเป็นคนล้างหน้าสกปรกมาก แบบล้างหน้าแบบเลอะเทอะ ก็อาจจะมีห้องเปียกกันได้นะคะ ต่อไปเป็นโซนของห้องอาบน้ำ ชอบมากเลยอ่ะ ความญี่ปุ่นนะทุกคน เขามีอ่างอาบน้ำให้ทุกที่เลย โอ้ happy I love it คือทุกโรงแรมเนี่ย เกือบจะทุกโรงแรมนะคะ เขามีอ่างอาบน้ำให้เราหมดเลยนะ แล้วก็มีเก้าอี้สำหรับอาบน้ำด้วยค่ะ นี่ แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน โอเคมาก เยี่ยมเลย มาดูส่วนของห้องพักกัน ฮัลโหล คอนนิจิวะ หวัดดี เฮ้ย เฮ้ย นี่ เขาก็คุยกับเราได้นะคะ ส่วนของเตียงนอนนะคะ ก็จะเป็น2เตียงแบบนี้นะทุกคน แล้วก็จะมีตรงกลางเป็นเบาะนั่งนะคะ ถ้ามันแบบเตียงเสริมก็น่าจะได้นะ แล้วก็เขาก็จะมีเป็นชุดนอนมาให้เราด้วยนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะ เรามาดูวิวข้างนอกห้องพี่ปังกันนะคะทุกคน ห้องพี่ปังก็จะวิวประมาณ นี้เลย จะเป็นวิวถนนคนเดินนะคะ ก็เราสามารถ มองรถที่ขับผ่านไปผ่านมาได้ เป็นวิวแบบว่าประมาณ ญี่ปุ่น ไม่ใช่ในเมือง ก็คือนอกเมืองหน่อยๆ เพราะว่าที่นี่จะอยู่ใกล้ๆกับดิสนีย์แลนด์เลยนะคะ ก็เป็นว่าสำหรับการเข้าพักโรงแรมไดโนเสาร์เนี่ย ก็เรียบร้อยดีค่ะ ไม่ได้จองยากอะไรมากนะ แถมเขายังมีกิมมิคในโรงแรมแบบน่ารักน่ารักให้เราด้วยนะ รู้สึกประทับใจมากๆเลย งั้นเดี๋ยวพี่ปางขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอตอนอาหารเช้าเนาะว่าอาหารเช้าเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง
นี่ก็คือหน้าตาของอาหารที่ไปตักมานะคะ ก็จะมีทั้งสลัดนะ แล้วก็น้ำซุปมิโซะ อันนี้คุณลุง present มากเลย เขาบอกว่ามันคือ
อูด้งนะคะ แล้วก็มีขนมจีบกับไข่หวาน อันนี้เป็นผัดหมูแล้วก็ปลา
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันทีละอย่างเลยนะ ก็จะเริ่มตั้งแต่อันนี้เลยนะคะ นี่ก็คือไข่หวานนะทุกคน
อ่า อืม
หวาน
แต่ไข่หวานเขาต้องทำมาแบบเย็นๆหน่อยเนาะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะถ้ามันร้อนมันจะกลายเป็นแบบ
คุณลุงอาจจะไปซื้อมาก็ได้ ส่วนอันนี้มันจะเป็นขนมจีบ ขนมจีบที่ญี่ปุ่นกับที่ไทยมันต่างกันมากนะคุณเพราะว่าที่ไทยอ่ะแป้งเขาจะหนาใช่ปะแต่ที่เนี่ยเนื้อเขาจะหนาแต่แป้งเขาจะบางนะคะ
อ๋อ เงา
อร่อย
นี่มันคือขนมจีบไดโนเสาร์เลยนะ
ใช่หรอ
เออทำมาจาก
แล้วคือไข่ไดโนเสาร์
เนื้อไดโนเสาร์
อร่อยมากเลยอ่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์ที่พี่ปางไปตักมานะคะทุกคน
เฮ้ยไม่ตาเลย
อันนี้ทำตาเองนะ น้องก็จะเป็นคอยาวนะ
อืม
โอเค
ที่เรากินข้าวกับแบบ เทือกเขาไดโนเสาร์
ใช่
นี่เป็นอุโมงค์ไดโนเสาร์ มีคนกินข้าวมากมาย
ถ้าเรากินเราก็ต้องกินให้หมดนะคะ
พอแล้ว เนื้อเมกะโลดอน
ไม่รู้เมกะโลดอนมีก้างไหมอ่ะ
ไม่มีฉันกินไปแล้ว เป็นเมกะโลดอนไร้กล้าง
เมกะโลดอนไร้ก้างอร่อย
แต่ว่าที่เนี่ยเวลาเขาย่างปลาอย่างเงี้ยเนาะมันจะแบบหนังมันจะกรอบมากเลยอะ
ใช่
แล้วก็แบบเขาจะไม่ต้องใส่พวกซอสเทริยากิเลยเขาย่างแค่เกลือเลย
ก็อร่อยแล้วเนาะ
มี
เฮ้ยเดี๋ยวหกใส่เนื้อ
อันนี้คือซุปอะไรคะมิโซะ
มันไม่สดไม่สดใช่ทำเองทุกอย่างเขาจะมีเครื่องมาให้เราแยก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 แล้วเราก็ต้องทำเองหมดเลยนะคะ
แล้วก็สลัดเนาะ
อันนี้ก็ทำด้วยตัวของตัวเองนะ
มีความเป็นตัวของตัวเองเนาะ
อร่อย
สวบเลย
ทำเองปะเนี่ย ลุง
<laughs>
เหมือนซูมิโตะเลยค่ะทุกคน
อ้าว
แต่อันที่ recommend อ่ะคุณลุงบอกว่าอันนี้ ลุงบอกอันนี้อร่อยมาก
คุณลุงบอกว่าประเดิมแล้วเมื่อเช้า
ชิมแล้ว เขาก็จะให้กินคู่กับแฮมนะคะ ปกติเขาก็ไม่เคยกินกับแฮมนะ แต่คือคุณลุงทำให้ก็ลุงว่าไงบางว่าตามอ่ะ
มื้อเช้าเราชานมาก คือปางแบบจัดเต็มอ่ะ
อร่อยจริง
ถือว่าที่นี่นี่อาหารอร่อยไหม
ถือเป็นอาหารเช้าเบาๆ ที่กินแล้วก็แบบกินแล้วดี
อืม
ไม่แบบไม่ยิ่งใหญ่เกินไปไม่วุ่นวายเกินไป
ผักที่นี่ก็คือเขาใส่ใจมากเลยนะเขาใส่ใจแบบความสดใหม่ของผักแต่ละชิ้น
ไหนกรอบไหม โอ้ย กรอบยันชัดมาก
เอาเป็นว่า สำหรับโรงแรมไดโนเสาร์นะคะพี่ปางก็ต้องขอ จบไปแค่นี้แหละเพราะว่ามันไม่เหลืออะไรให้รีวิวแล้ว
<laughs> จะกินหมดอยู่แล้ว
ใช่ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะทั้งการที่พี่ปางนั่งรถชินคันเซ็นกับการมาโรงแรมไดโนเสาร์นี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii zbingz แล้วก็ Red Head
ไม่ได้ทำแล้ว
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ยติดตามชมกันไปพร้อมๆกันเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย